สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาซ่อมพัดลมนะฮะ พัดลมตัวนี้ มันมีปัญหานะครับ ไม่หมุนนะฮะ ก็ผม เช็ค ผมใช้ตัว นี่นะฮะ ตัวมิเตอร์ตัวนี้นะฮะ นะครับ เช็คดูนะครับ ก็ โอเคนะครับ สายไม่ขาดนะครับ ก็คือผมเช็ค นะ ก็คือใช้เสียงนะฮะ นี่นะฮะไม่ขาดนะครับ ก็คือกระแสไฟเดิน นะครับ
ผมพอเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดแล้วครับ
แล้วก็เช็ค
ถ้าอย่างนั้นทั้งสามคนขอเชิญกลับไปได้ครับ
ตัวนี้นะฮะ เช็คตัวนี้ก็ต้อง เกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่งนะครับ เกียร์หนึ่ง
ถ้าไม่ใช่เพราะมีกฎหมายกำหนดไว้ว่า
ครับใช้ได้นะครับ
ต้องปกป้องความเป็นส่วนตัวของลูกความ
เกียร์สอง
และห้ามเปิดเผยข้อมูลคดีนี้แม้แต่น้อยยังต้องมาทนทุกข์ทรมานขนาดนี้วะเนี่ย
ใช้ได้นะครับ เกียร์สาม
เออเหรอครับคุณนายเจียงครับ วันนี้ผม บ้านท่านมาที่สำนักงานกฎหมายนะครับเธอมาเพื่อปรึกษาคดีหย่านะครับ
ใช้ได้นะครับ ก็คือกระแสไฟ เดินนะครับ แต่ถ้าเรา ก็คือ ถ้าเราไม่ใช้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะ อันนี้ผม
แม้ว่าผู้ชายคนนั้นจะไม่
ไม่กดนะฮะ ไม่กด
คุณก็สู้
นะครับ
ที่สุด
มันก็จะไม่ดัง นะครับ มันก็จะไม่ดังนะครับ มันก็จะไม่ดังนะครับ นะฮะ เกียร์หนึ่งเกียร์สอง แต่ถ้ากดปุ๊บใช้เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามปุ๊บดังนะฮะ นะครับ
แต่ในขั้นตอนนี้ฉันยังคงต้องสืบข้อมูลของอีกฝ่ายให้ชัดเจนก่อน แล้วเตรียมพร้อมสำหรับการฟ้องร้องในอนาคต
โอเค แล้วก็มีปัญหาตรง ตัว นี้นะครับ ตัวนี้นะฮะ ก็คือสนิมมันเคลอะเลย ผมก็ใช้ ตัวน้ำยากัดสนิมเนี่ยนะฮะ น้ำยากัดสนิมเนี่ยฉีดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปจะเช็คคาปานะฮะ คาปาผมก็เดี๋ยวผมจะตัดออก นะครับ กระแสไฟเข้าปกตินะฮะ กระแสไฟเข้าปกตินะครับ ไม่มีปัญหาอะไร นะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะตัด
จริงแท้แน่นอนค่ะ
ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าผม ตัว 1.8 ผมมีหรือเปล่า นะครับ 1.8 ผมมีหรือเปล่า นะฮะ
ฉีอีหรือว่าหมอฉีคือสามีฉันเหรอ หมอฉีคือสามีฉันเหรอ
ครับ
ตอนนี้ก็กำลังดูดตะกั่วออกนะฮะ
สติค่ะ
ตอนนี้ผมก็เอาออกแล้วนะครับ
เป็นห่วงนะฉันเหรอคะ
เอาตัว
เออฉั
นี้ออกแล้วนะครับ
นก็แค่ถามไปงั้นๆเด็กๆอย่าคิดไปเองสิ ตอนกลางวันหมอฉีช่วยฉันไว้มากขนาดนั้นฉันควรทำอะไรเพื่อขอบคุณเขาดีนะ
นี่นะฮะ ก็เดี๋ยวผมเช็คดูว่า มัน ตัวคาปานะฮะผมเช็คดูว่ามันใช่
สวัสดีค่ะฉันเป็นเพื่อนของหมอฉีฉันอยากเอาอาหารมาให้เขาค่ะ
1.8 ฟารัดเปล่า นะครับ
การผ่าตัดของหมอฉีไม่เสร็จ
เดี๋ยวใช้มิเตอร์นะฮะเช็ค
คุณอาจจะต้องรออีกสักพัก
นะครับ
ไม่เป็นไรค่ะพวกคุณทำงานต่อเถอะฉันจะไปรอตรงนี้ได้ไหม ได้ค่ะ พวกคุณถอยไป โรงพยาบาลของพวกคุณนั้นจะใช้หลานชายฉัน เอาหลานชายฉันขึ้นมานะ ญาติคะใจเย็นๆก่อน หมอดูเขาบอกไว้ว่าลูกสะใภ้ฉันกินยาเทวดานั่นก็จะได้หลานชายแล้ว แล้วผลล่ะ ตอนนี้ดีแล้วเหรอ หลานฉันตายไปแล้วนะ ยาเทวดาที่คุณว่านั้นมันเป็นพิษนะคะพวกเราควรไปช่วยแม่ตั้งครรภ์ เหลวไหล ยาเทวดานั้นฉันเสียเงินซื้อมาละ2,999เชียวนะคุณจะไม่พิษได้ยังไง เห็นชัดๆเลยว่าโรงพยาบาลของพวกคุณหลอกเอาเงินคนธรรมดาอย่างพวกเรา แล้วก็ทำให้หลานชายฉันจากไป
เกิดอะไรขึ้นครับ
หมอเสินคะญาติคนไข้ยืนยันบอกว่าให้คุณแม่ตั้งครรภ์กินยาเทวดาบอกว่ายาเทวดาจะได้หลานชายผลที่คุณแม่ตั้งครรภ์เกิดแท้งหลังจากที่กินเข้าไปพวกเราเลยต้องล้างท้อง
ได้ 1.3 ฟารัดนะฮะจริงๆแล้วมัน 1.8นะฮะ
ยาเทวดานั่นมันให้ลูกสะใภ้ฉันกินเพื่อที่จะได้หลานชายพวกคุณหลอกเอาเงินคนธรรมดาอย่างพวกเราถึงได้ล้างท้องให้ลูกสะใภ้ฉัน ทำให้หลานชายฉันหายไป ไอ้ยา ทุกคนมาดูแล้วเข้าสิโรงพยาบาลหลอกลวงคนนี่มันไม่มีฝีแปรแล้วใช่ไหมอ่ะ ถ้าคุณยังวุ่นวายแบบนี้ไม่เลิกฉันจะแจ้งตำรวจ แจ้งตำรวจเหรอ
ได้ 1.39 ฟารัด
คือหลานชายฉันมา ญาติของท่านคะ
จาก
ถ้าแค่ยาเทวดาเม็ดเดียวสามารถตัดสินได้ว่าเกิดลูกชายหรือลูกสาวบนโลกนี้จะมีแต่ผู้หญิงที่ถูกทอดทิ้งมากมายเหรอ
1.8 นะครับเสื่อมสภาพแล้วนะครับ ตัวนี้เสื่อมสภาพครับ
แกไม่พ้นเลยนะ แกมันก็พวกตัวซวยแน่นอนว่าต้องเชื่อพวกตัวซวยพูดอยู่แล้ว หลานชายของฉัน พวกแกทุกคนต้องรับผิดชอบชีวิตหลานชายของฉัน
ระวัง
เช็คเป็น K โอห์มนะ เช็คไม่ได้นะครับต้องเช็คเป็นฟารัด ครับ ต้องเช็คเป็นฟารัด นะฮะ 1.39 ฟารัด
ยาม
จาก 1.8 โอ้หายเยอะเลย
ไอ้คนก่อ
โอเคเสื่อมสภาพ นะครับ เสื่อมสภาพ
ขอโทษค่ะ
นะ
ฉันแค่อยากจะขอบคุณคุณที่ทำที่ร้านอาหารช่วยชีวิตฉันไว้
นี่นะครับเดี๋ยวจะให้ดู
ฉันก็เลยเอาข้าวมาให้คุณ
นะอันนี้เป็น
ใครจะไปรู้
1.8 นะฮะ
ไม่ได้กิน
1.8 ฟารัดนะครับ พอผมเอานี่จิ้มนะฮะอันนี้ผมตั้งเป็นฟารัดแล้วนะครับ
แบบนี้ห้ามเข้าไปข้างหน้าเด็ดขาดนะครับอันตราย
นะ ใช้นี่จิ้มดูนะครับได้ 1.39 นะฮะ 1.39 ฟารัด
คุณเจียง
นะครับ
สิครับผมทำซุ่มซ่ามแบบเนี้ยทำให้หลอนฉิงเจ็บหมดเลย
โอเค
แต่ฉันพัน
จบนะฮะ
ครับเรื่องนี้ง่ายนิดเดียว
ผมไม่มีนะ 1.8 ผมไม่มีนะ 1.8 ฟารัดผมไม่มี
คุณก็จัดการมั่วๆไป
นะครับ ผมอยู่แค่ อะไรเนี่ย
เจ็บไหมคะ
อันนี้ไม่ถึงนะ
มือนายเจ็บขนาดนี้แล้วอ่ะ อย่างนั้นข้าวก็กิน
อันนี้ 1.2 ฟารัด นี่ของใหม่นะ
ต่อไปฉันจะป้อนข้าวให้คุณเองฉันจะเป็นมือเท้าให้คุณเองค่ะ
1.5 ฟารัด
ฉันจะคิดให้
ไม่เป็นไรครับ
นะครับ
อะไรก็ไม่เป็นไรแล้วเนี่ย
โอเคครับ
ไม่รู้ไงว่ามือนายมีค่าแค่ไหนถ้ามือนายเป็นอะไรไปอาชีพนายก็จบเห่เลยนะโรงพยาบาลเราก็จบเห่กันหมดเลยนะ
ก็เดี๋ยวเชื่อมเข้าไปต่อก็จบแล้วนะครับเดี๋ยวผมไปหา ของก่อน
ฉีคะคุณต้องเชื่อฉันค่ะ
ก็มาลองพัดลมให้ดูนะว่าซ่อมเสร็จแล้วสมบูรณ์ ใช้ได้ดีขนาดไหนนะครับ นะฮะ
ไม่ ลืมไปว่าข้าวเรามีอยู่เอากลับมา
นะครับ ยี่ห้อนี้นะ S2 ฟังเสียงนะ อันนี้เปลี่ยนคาปาอย่างเดียว เกียร์3ก็แรงขึ้น ระบบเกียร์ยังใช้ได้อยู่นะครับ นะฮะ โอเคนะครับ โอเคนะฮะ ใช้ได้นะครับ สายก็ได้ล็อกก็ได้นะเดี๋ยวล็อกให้ดูก็ได้นะ เดี๋ยวล็อกให้ดูก็ได้ นะครับ อันนี้ใช้มือถือจับมือถือ เดี๋ยวล็อกตรงนะ ก็อยู่นะครับ นะเหมือนใหม่เลยนะอยู่ โอเคนะครับ โอเค